อันนี้มาฮอดบ้านอันพี่สาวแล้ว มาฮอดบ้านพี่คนรอง มาฮอดบ้านพี่คนรองเมื่อคืนนี้ตอน 5 ทุ่ม มาถึงบ้านของพี่รองแล้วนะคะ พี่รอง อันนี้มีน้องออยรอต้อนรับอยู่นะคะ น้องออยค่ะ หลานสาวค่ะ มาถึงบ้านป้าตู่แล้วตอนนี้ ตอนนี้ป้าตู่ไปเที่ยวเกาะช้าง จะกลับมาวันนี้บ่าย 2 โมง น้องก็เลยมาชมบ้านก่อนนะคะ มาเดินชมบ้านสวนป้าตู่นะคะ โอ้ สวยงามงาม เอื้อยจัดสวนได้งามขนาดเลย จัดสวนได้สวยได้งามพี่น้อง โอ้ย ดูดอกไม้สิ เนี่ย พุ่น งามงามงาม จัดสวนได้สวยมากเลยค่ะคุณนาย นี่ อันนี้ในสวนนั่งเล่น มื้อแลงสิบาร์บีคิวอยู่นี่ล่ะ อยู่สวนนี่ล่ะจ้า มื้อนี้สิไปหาอันซื้อของทะเลอิหยังมาปิ้งย่างกันกินนะ พี่รองกลับมาจากทะเลที่เกาะช้าง ก็จะพากันมากินอาหารทะเลนะคะ หลานสาวแนะนำว่าแม่ปลูกผักในสวนเยอะนะคะ พะนะว่า ก็เลยสิมาชมเบิง นี่ จ้า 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 เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ อันนี้คือหยังอีหล่าเนี่ย อันนี้ผักอีตู่ ผักสวนครัว เพิ่นปลูกเล็กๆ น้อยๆ นะ ผักอีตู่ โอ้ งามงามงาม ผักอีตู่
ขึ้นฉ่าย
เออ ใบมะกรูด สะระแหน่ เอ้ย ข่า พุ้นน่ะ ปลูกหลายอยู่ตัวนี่แหม พอได้เก็บกินอยู่ มะเขือเทศ แล้วก็นี่คือกระเพรา มีมะละกอด้วยนะคะ พุ้นน่ะ โอ้ย ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวปอด เป็นปอดชื้นค่ะ ก็เป็นจั่งซี้ ตะเลโตนเนี่ย อะฮึบ อะฮึบ อะฮึบอยู่เนี่ย อีหล่าเอ้ยเนาะ นี่ บ้านป้าตู่เด้เนี่ย เอา นี่จากระเบียงบ้านห้องนอนของพี่รอง ป๊าด นี่ สวยสวยสวย ตอนเช้าๆ นี่อากาศยังไม่ร้อนเนาะ